โรงเรียนสแกโพรงอนุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ขอนำเสนอประวัติและผลงานทางวิชาการของนางสาวชนัฏฏาสมอครูวิทยาฐานะชำนาญการพอสังเขปดังนี้ นางสาวชนัฏฏาสมอเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2517 ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บิดาชื่อนายเทียบสมอมารดาชื่อนางสวยสมอปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 357/70 หมู่บ้านการเคหะตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สถานภาพหย่าร้างมีบุตร2คนคือ 1. เด็กชายธนรัตน์แสนโคตรหรือน้องแทนอายุ 14 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมมีเกรดเฉลี่ย 3.29 2. เด็กหญิงธนวรรณแสนโคตรหรือน้องชิปอายุ 12 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา นางสาวชนัฏฏาสมอสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกคหกรรมศาสตร์สาขาเสื้อผ้าและการแต่งกายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 โรงเรียนบ้านหนองดุ่ม ตำบลตูมใหญ่ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการที่โรงเรียนสแกโพรงอนุสรณ์อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่ 1 การมีวินัย นางสาวชนัฏฏาสมอได้ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัด รักษาวินัยในตนเอง ได้ยึดถือตามกฎกติกา มารยาท บทบาทธรรมเนียม แบบแผนที่ดีงามของสังคม ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้ที่มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ได้ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปอย่างความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม จนทำให้ครอบครัวมีความสุข ประสบความสำเร็จ ตอนที่ 4 ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ นางสาวชนัฏฏาสมอ เป็นสมาชิกที่ดีของสมาคมพัฒนาวิชาชีพครู สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาตนเป็นผู้นำและผู้ตามในวงการวิชาชีพครู รักษาชื่อเสียง และปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพอย่างดีเยี่ยม ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ได้มีการดูแลเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริม การแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียนและบุคคลทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ และอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ สรรสร้างนวัตกรรม นำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ประพฤติ ปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นหลัก ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถในสายงานการสอน ส่วนที่ 1 เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ดังนี้ 1. มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ 2. ได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ 3. ได้ผลิตสื่อการเรียนการสอน จัดทำนวัตกรรมใหม่ๆ นำมาใช้ในการเรียนการสอนแก่เด็ก 4. มีแฟ้มสะสมผลงานของเด็กครบทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านผู้เรียน ด้านสถานศึกษา ด้านชุมชน และด้านตนเอง ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ นางสาวชนัฏฏาสมอ ได้มีการศึกษาค้นคว้า เข้ารับการอบรมสัมมนาอยู่อย่างสม่ำเสมอ และได้ประมวลความรู้จากการอบรมสัมมนานำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน และได้ให้บริการทางวิชาการ ให้คำปรึกษา เผยแพร่ เอกสาร สื่อ ผลงาน ทางวิชาการ แก่ข้าราชการครูโรงเรียนอื่น ผลงานทางวิชาการ ส่งเสริมผลงานการเรียนการสอนทางด้านวิชาเอกจนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียงในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่จังหวัดมหาสารคามในปีพุทธศักราช 2554 และในปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัล100,000ครูดีของครุสภานับเป็นเกียรติประวัติต่อตนเองและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง จงตั้งใจทำให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้มีความสุขก็พอนี่คือคติธรรมประจำใจที่ถือปฏิบัติในการทำงานมาโดยตลอด งานทุกงานประสบผลสำเร็จได้เกิดจากพลังแห่งความมุ่งมั่นความเอาใจใส่ของผู้บริหารและทีมงานทุกคนรวมถึงความร่วมมือจากประชาชนและทุกภาคส่วนในพื้นที่ให้บริการการให้ความช่วยเหลือและให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยม เราขอเป็นหนึ่งกลไกของสังคมที่จะขับเคลื่อนต่อไปอีกตราบนานเท่านาน